สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ สวัสดีชาวสองอาทิตย์ทุกคนเลยเนาะที่เข้ามาดูคลิปนี้ ยินดีต้อนรับทุกคนนั้นเข้าสู่ช่อง Tarot Pimpas 19 ดูดวงกับหมออุ้มนะคะ คลิปนี้นั้นก็จะเป็นคลิปการทำนายดวงความรักแบบทั่วไปของคุณนะ ประจำในช่วงของเดือนตุลาคมนี้นะคะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง แน่นอนนะคะ การทำนายดวงดังต่อไปนี้เป็นการทำนายดวงแบบทั่วๆไป ตรงบ้างไม่ตรงบ้างสลับกันบ้างก็ได้ อุ้มจะแนะนำว่าทุกคนนั้นดูคลิปนี้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะ ส่วนใครอยากได้อะไรก็ตามที่ชัดเจนและเป็นตัวเองมากกว่านี้ก็สามารถมาดูดวงส่วนตัวกับอุ้มได้นะ สแกน QR Code ทักไลน์มาดูดวงกับอุ้มได้เลยนะคะ ใครรีบใครด่วนก็สามารถที่จะบอกอุ้มได้นะ แล้วก็คลิปดังต่อไปนี้เนี่ยอุ้มจะเริ่มทำนายตั้งแต่พื้นดวงนะคะ ความรักคนโสดสถานะไม่ชัดเจนแล้วก็คนที่มีคู่ ยังไงก็เชิญไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ สำหรับในส่วนของพื้นดวงนะคะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์เนาะในช่วงจังหวะของเดือนตุลาคมนี้เนี่ยคุณมีข่าวดีนะคะจากแดนไกลอยู่นะคะคุณกันย์ใครก็ตามเนาะที่กำลังรอรอบรอจังหวะนะคะรอข่าวดีรอการเรียกบรรจุนะในช่วงจังหวะของเดือนเดือนนี้เป็นเดือนที่โชคดีแล้วก็เป็นเดือนที่เฮงสำหรับคุณในทางด้านนี้ด้วยนะคะคุณกันย์เนาะในช่วงจังหวะที่ผ่านมาค่ะเดือนกันยารู้สึกไหมการงานก็ดีการเงินก็ดีมันรู้สึกแบบเหมือนมันไม่เรียกว่าติดขัดหรอกค่ะคุณกันย์มันเรียกว่ามันไม่ได้อยู่ในแผนที่เราวางไว้ใช้คำแบบนี้ก็แล้วกันเนาะแต่ว่าในช่วงจังหวะนี้เป็นต้นไปอ่ะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีมากขึ้นสมหวังดังใจที่เราต้องการมากขึ้นไม่ว่าเราจะโฟกัสอะไรนะคะเราจะประสงค์สิ่งไหนเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์และโชคชะตานั้นน่ะเขาจะประทานทุกสิ่งทุกอย่างให้กับตัวคุณนะคะคุณกันย์นะในตอนนี้ค่ะคุณดวงคุณน่ะแล้วแต่คุณจะลิขิตเลยนะเพราะว่ามีลูกเต๋าขึ้นมาแบบนี้ด้วยนะคะอยู่ที่คุณแล้วส่วนหนึ่งนะว่าอยากให้เป็นยังไงอะไรแบบไหนเนาะในช่วงจังหวะนี้เป็นต้นไปเนี่ยการเงินการงานฐานะหรืออะไรพวกเนี้ยจะดีมากยิ่งขึ้นคนช่วยเหลือคนสนับสนุนก็จะดีมากยิ่งขึ้นมีคนรักคนเมตตาคนเอ็นดูนะคะแล้วก็มีโอกาสที่ได้เจอในส่วนของแบบ มิตรภาพเก่าๆที่เคยแบบจุนเจือเคยช่วยเหลือกันมาก็จะเข้ามาหาคุณในช่วงนี้ด้วยนะคะคุณกันย์ดังนั้นในช่วงจังหวะนี้เนี่ยก็เขาเรียกอะไรนะนำขึ้นให้รีบตักให้เต็มที่นะคะคุณกันย์ในตอนนี้เนี่ยตั้งใจนะคะ The Hermit ขึ้นแล้วเนาะตั้งใจไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิเยอะๆจะได้แบบเขาเรียกอะไรนะเป็นการ up power <laughs> ใช้คำนี้ได้ไหมเป็นการ up ให้กับตัวเองนะคะให้ตัวเองนั้นประสบความสำเร็จได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ใดๆเนี่ยที่จะเป็นอุปสรรคที่จะเข้ามาหรืออะไรไงก็ตามจะได้พ้นไปไวๆนะคะคุณกันย์คุณจะได้มีความรักมีความสุขมีเงินมีทองมั่งคั่งแล้วก็มั่นคงเร็วๆนะคะอย่างอื่นอย่างใดเนี่ย The Hermit เกิดขึ้นคุณต้องรักตัวเองให้มากๆนะในช่วงจังหวะนี้ตั้งใจทำงานตั้งใจหาเงินแล้วก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยบางทีบางครั้งเนี่ยมันจะมีเวลาที่จะดูแลตัวเองได้น้อยนิดนึงนะคะคุณกันย์ ความรักชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ที่กำลังโสดอยู่ในช่วงจังหวะนี้นะคะ ในเดือนเดือนนี้ค่ะคุณกันย์ไพ่เขาบอกว่าให้ตัวคุณเองนั้นโฟกัสกับตัวเอง โฟกัสกับความสุขที่ตัวเองมีนะคะคุณกันย์จัดการ balance ทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะ เพราะว่าเดือนเดือนนี้ค่ะคุณกันย์ไม่ว่าคุณจะเจออะไรมานั้นไพ่คุณที่ขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นไพ่ Two of Road นะคะไพ่ Nine of Cups แล้วก็จะเป็นไพ่ Three of Road มากับไพ่ King of Pentacles ในตรงนี้ ในช่วงจังหวะนี้ดวงคุณจะประสบความสำเร็จสมหวังดังใจที่คุณต้องการเนาะตั้งแต่พื้นดวงที่ขึ้นมา แล้วก็เขาก็จะขึ้นมาย้ำในช่วงจังหวะนี้ด้วยนะคะ คุณกันย์เองอะในเรื่องของคนรักความรักคนโสดเนี่ยจริงๆแล้วคุณมีคนที่แอบมองแอบสนใจคุณอยู่นะ อาจจะเป็นคนที่เขาคนนี้ไม่ได้อยู่ไกลตัวคุณมากขนาดนั้นนะคะ อาจจะเป็นในส่วนของเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อน หรือเคยรู้จักกันมาก่อน หรือมี something ในอดีตกันก่อนก็ได้นะคะคุณกันย์เหมือนเขากำลังจ้องมอง เหมือนเขากำลังเขาเรียกอะไรนะเขาอยากเข้ามาหาคุณน่ะคุณกันย์แต่เขาไม่รู้เลยว่าตัวเขาเองอะจะเข้ามาหาทางไหนหรือว่าคุยยังไงกับตัวคุณนะคะคุณกันย์สังเกตดูนะเพื่อนเก่าๆที่เราไม่ได้คุยกับเขาแล้วอยู่ๆเขาอาจจะติดต่อคุณมาทางช่องทางโซเชียลของคุณ หรือเข้ามาส่องบ่อยๆ มากดไลค์บ่อยๆ มาดู story บ่อยๆ อะไรแบบเนี้ย คนคนนี้มีโอกาสที่จะเป็นคนที่ใช่ที่ไพ่ขึ้นมาได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ไพ่พลังงานที่ขึ้นมาตรงนี้จะเน้นไปทางชาวธาตุน้ำนะคะ อย่างเช่นคุณกรกฎ คุณมีน คุณพิจิกนะคะ และอย่างหนึ่งเนี่ยในช่วงจังหวะนี้คุณมีเสน่ห์มากๆเลยค่ะคุณกันย์อุ้มไม่แน่ใจนะว่าในตอนนี้เนี่ยคุณเป็นคนโสดที่มีคนคุยอยู่หรือเปล่า เพราะไพ่ที่ของคุณที่ขึ้นมาตรงเนี้ยคือมันเหมือนมีคนสนใจคุณค่อนข้างที่จะเยอะมากกว่าหนึ่ง ดังนั้นแล้วเนี่ยก็ <laughs> นั่นแหละนะคะ อยู่ที่คุณจะเลือกอยู่ที่คุณจะจัดการ balance นะคะคุณกันย์ในช่วงจังหวะนี้ถ้าเรายังไม่พร้อมก็ไม่เป็นไร ถ้าเราพร้อมที่จะมีคู่ให้เราค่อยๆลองคุย ลองคบ ลองศึกษาดูใจกันไปก่อนก็ได้ค่ะชาวราศีกันย์เนาะเพราะว่าตัวคุณเองอะเป็นคนที่ซีเรียสมากๆในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนาะถ้าเกิดว่ามีอะไรก็ตามเข้ามาแล้วมันยังแบบไม่ใช่ไม่โอเคหรืออะไรแบบเนี้ยมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกแบบตัดสินใจไปต่อหรืออะไรพวกเนี้ยไม่ค่อยได้ และอย่างหนึ่งอ่ะชาวราศีกันย์ลัคนากันย์เป็นคนที่แอบเกรงใจคนด้วย ดังนั้นการที่จะปฏิเสธหรืออะไรพวกนี้ตรงๆเนี่ยจะค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะ เป็นคนชัดเจนแต่ว่าเป็นคนที่เหมือนแบบ เรามองไปที่ใจคนอื่นแล้วก็แบบ เนาะอะไรอย่างเงี้ยคุณกันย์นึกออกไหม นะคะ แล้วก็เดือนเดือนนี้ค่ะคุณกันคุณมีโอกาสที่จะได้พบได้เจอกับคนเก่าด้วยนะคะเพราะไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้เนี่ยไพ่2ดาบขึ้นมาแปลว่าเป็นการติดต่อนะไม่แน่คนเก่าอาจจะติดต่อมาหาคุณหรือคนเก่าเขาอาจจะติดต่อมาแสดงความยินดีอะไรบางอย่างกับตัวคุณหรือเปล่าแต่ว่าตัวเขาเองอะเหมือนเขาได้ทำอะไรบางอย่างผิดพลาดไปนะเพราะเขามากับไพ่9ดาบนะคะแล้วเขาก็รู้สึกผิดกับตัวคุณเองมากๆตัวเขาเองอะอยากขอโอกาสในการกลับมาอีกสักครั้งหนึ่งอะค่ะคุณกันผ่านการติดต่อสื่อสารครั้งนี้ที่จะเข้ามานะคะ แล้วถามว่าคุณไพ่คะไพ่อยากจะแนะนำอะไรกันที่กำลังโสดคนนี้เพิ่มเติมบ้างไหมคุณไพ่เขาบอกว่าในช่วงจังหวะนี้ค่ะคุณกันไม่ต้องซีเรียสอะไรยังไงเลยให้คุณโฟกัสกับตัวเองโฟกัสกับความสุขของตัวเองนะกับคนเก่าอะไรพวกเนี้ยที่กลับเข้ามาก็ตามนะคะคุณกันคุณรู้อยู่แล้วว่าหนังสือเล่มนี้มันตอนจบเป็นยังไงนะคะอ่านตอนจบไปแล้วนี่คุณรู้อยู่แล้วนะคะดังนั้นอยู่ที่ว่าคุณเองเลยว่าคุณจะเลือกเดินต่อหรือว่าจะไม่เดินต่อกับเขาคนนี้นะไพ่แนะนำว่าให้โฟกัสอะไรใหม่ๆทำอะไรใหม่ๆดีกว่านะคะคุณกัน นั่นแหละเขาบอกถ้าโฟกัสสิ่งดีๆก็จะได้สิ่งดีๆกลับเข้ามาในชีวิตคุณประมาณนั้นค่ะคุณกัน สำหรับคนโสดก็จะเท่านี้นะคะถ้าเกิดใครอยากได้อะไรก็ตามที่ชัดเจนและเป็นตัวเองมากกว่านี้ก็สามารถสแกน QR Code นะทักมาจองคิวกับอุ้มได้ใครรีบใครด่วนก็สามารถที่จะบอกอุ้มได้นะคะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเขาเรียกอะไรนะไปต่อกันที่สถานะของคนไม่ชัดเจนแล้วก็คนที่มีคู่คนโสดอย่าลืมกดติดตามอุ้มให้ครบทุกช่องทางนะคอมเมนต์มาคุยกันด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสำหรับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ที่อยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนนะยินดีด้วยนะคะคุณในเดือนนี้เนี่ยคุณมีโอกาสที่จะได้เดินทางนะคะไปพักผ่อนเนาะไปทำกิจกรรมหรือว่าได้มาเจอกันด้วยนะคะสำหรับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์นี้เนาะในเดือนเดือนนี้มันจะเป็นเดือนของการแบบซ่อมแซมทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันดีมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะคะคุณกันเนาะในเดือนเดือนนี้อุ้มรู้สึกว่าคุณเองอ่ะจะได้พูดได้คุยได้บอกความในใจกันมากขึ้นว่าจริงๆแล้วเรารู้สึกอย่างไรจะเดินไปแบบไหนในอนาคตจะเป็นยังไงกันต่อไปในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะในเดือนเดือนนี้มันเหมือนจะมีการแบบเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นมีเวลาให้กันมากขึ้นนะคะคุณกันนะแล้วก็อย่างที่บอกตั้งแต่ตอนแรกแหละมันจะมีการแบบแก้นิสัยอะไรบางอย่างที่มันไม่ค่อยดีกันสักเท่าไหร่อะค่ะคุณกันในเดือนนี้มันจะมีการทำความเข้าใจกันค่อนข้างที่จะดีมากในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ต่อจากนี้นะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมาค่ะคุณกัน ในความสัมพันธ์เนี้ยตอนแรกเนาะก็ไม่ได้คิดเหมือนกันว่ามันจะสามารถที่จะเดินมาด้วยกันได้ขนาดนี้นะคะในตอนแรกในความสัมพันธ์นี้ที่เริ่มต้นขึ้นน่ะบางทีนะอาจจะเริ่มต้นจากความที่มันไม่ค่อยถูกต้องสักเท่าไหร่นะคะคนนึงอาจจะกำลังเลิกกับแฟนหรือสถานะมันไม่ชัดเจนนั่นแหละค่ะคุณกันมัน ก็เลยแบบ ก็ลองดูนะคะ แล้วก็เดินมาด้วยกันเรื่อยๆ พอคุณ2คนได้เดินมาด้วยกันน่ะ มันเหมือนมอบจิตใจ มอบความรู้สึกให้กันและกันตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้อะนะคะ แต่อุ้มรู้สึกว่าในตอนนี้เนี่ยเหมือนจังหวะมันจะได้ เวลามันจะพร้อมเนาะ ต่างคนต่างเคลียร์ตัวเองเรียบร้อยแล้ว แล้วก็พร้อมที่จะเดินไปด้วยกัน เดินไปข้างหน้าด้วยกันนะ แต่ในคราวนี้ค่ะ การที่เราจะเดินไปข้างหน้านั้น มันแทบจะถอดใจในหลายครั้งเลย ตอนเป็นแฟนกับตอนเป็นเพื่อนแน่นอนเนาะ ความรู้สึกหรืออะไรก็ดีอะ มันไม่เหมือนกัน การกระทำ การดูแล การ take care การเอาใจใส่ มันก็ไม่เหมือนกันเช่นเดียวกันนะคะคุณกัน ดังนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องของความสัมพันธ์นั้น มันต้องมีการปรับ มีการจูนที่แบบมันค่อนข้างจะเยอะมากๆ แล้วบางทีบางครั้งมันอาจจะเยอะเกินไป มันเยอะเกินไปจนทำให้คนบางคนที่อยู่ในความสัมพันธ์เนี่ยรู้สึกถึงแบบมันไม่ค่อยมีความเป็นตัวเองสักเท่าไหร่อะค่ะคุณกัน ในตอนนี้ค่ะคุณกัน คุณเองอะที่ผ่านมาคุณจะไม่แล้วนะ ฉันฮึบหลายรอบมากเลยในความสัมพันธ์นี้ แต่พอฉันจะไม่ ฉันมองไปที่เขา ฉันก็รู้สึกเอ็นดูเขา รู้สึกแบบ ใช้คำว่าสงสารดีไหม ใช้คำว่าอะไรดี เหมือนคุณมองไปที่เขาแล้วคุณก็รู้สึกว่า เออ หรือว่ามันยังได้อยู่ หรือในอนาคตความสัมพันธ์ตรงเนี้ยมันยังสามารถที่จะพัฒนาได้อยู่อะค่ะคุณกัน ก็เลยลองให้โอกาสแล้วก็เดินไปด้วยกันแบบนี้เรื่อยๆ สำหรับตัวเขาคนนี้เองอะเขารู้สึกว่าตัวเขาเองอาจจะไม่ได้แบบเหมาะสมกับตัวคุณขนาดนั้น หลายๆอย่างในชีวิตเขาในอดีตหรืออะไรยังไงที่ผ่านมานั้น เขาไม่ได้เป็นคนดีแล้วเป็นคนที่ทำให้คุณมีความสุขอะค่ะคุณกัน เขาจะเป็นคนที่แบบแอบเดาตัวเองนิดนึง แอบโทษตัวเองประมาณนึง แล้วเขาเองอะเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อใจในตัวเขาเองสักเท่าไหร่อะค่ะคุณกัน เขาอยู่ในจุดที่7เหรียญเนาะ แล้ว3ไม้เท้า5ถ้วย เขาอยู่ในจุดที่ถามว่าเขาเลือกคุณไหม เขาเลือกคุณ เขาอยากที่จะเดินไปกับคุณ อยากจะไปข้างหน้า อยากที่จะมีอนาคตร่วมกันกับตัวคุณ แต่เขาแค่รู้สึกว่าตัวเขาเองอะอาจจะไม่ได้เหมาะสำหรับตัวคุณขนาดนั้นหรือเปล่านะคะคุณกัน ดังนั้นแล้วเนี่ยอุ้มก็เลยมาลองดูเนาะในความสัมพันธ์ในความรู้สึกหรืออะไรก็ดีว่าเขาคิดและเขารู้สึกยังไงกับคุณกันแน่ ในตอนนี้ค่ะคุณกันลึกๆจริงๆเขาแล้วนะ คือเขาอยากเดินไปข้างหน้ากับตัวคุณ เขาอยากมีความสัมพันธ์ที่จริงจังและชัดเจนกับตัวคุณ เขาไม่อยากที่จะรอเวลาหรืออะไรพวกนี้อีกแล้วนะคะ แต่ การกระทำหรืออะไรไงของเขาอะมันจะแบบยืดใช้คำว่าอะไรดี เดี๋ยวเดิน เดี๋ยวถอยแบบนี้ดีกว่านะคะ แบบเนี้ยเรื่อยๆเลยอะค่ะคุณกัน เพราะว่าตัวเขารู้สึกว่าในความสัมพันธ์เนี้ยอยากเดินนะ แต่พอเดินไปข้างหน้าแล้วอะเขาไม่รู้เหมือนกันว่าในอนาคตมันจะเป็นยังไง จะลงเอยกันได้อย่างลงตัวไหม จะมีความสุขกันไหมในความสัมพันธ์นี้ เขากลัวว่าเดินไปข้างหน้าแล้วมันอาจจะ toxic ก็ได้ อาจจะทำให้คุณไม่มีความสุขกับเขาก็ได้ หรืออาจจะเป็นเขาเรียกอะไรนะ ตัวถ่วงอะไรบางอย่างในชีวิตคุณก็ได้ ตัวเขาเองอะไม่อยากเป็นแบบนั้น บางทีเขาก็อยากจะถอยมาเป็นเพื่อนนะ แต่พอมาเป็นเพื่อนจริงๆแล้วอะเหมือนเขาเองก็ไม่อยากเป็นแบบนั้นนะคะคุณกัน สำหรับตัวคุณกันเองอะคุณกันต้องชอบความชัดเจน ชอบความจริงจัง คุณไม่อยากทะเลาะ คุณไม่อยากที่จะมาพูดอะไรยังไงให้ต่างคนต่างรู้สึกแบบดาวน์ในหัวใจแล้วอะค่ะคุณกัน คุณอยากเดินไปข้างหน้า คุณอยากมีความสุขในความสัมพันธ์ที่มันมากกว่านี้ ฉันไม่อยากที่จะต้องมานั่งคิด นั่งพิจารณา นั่งอะไรเยอะๆแบบนี้อีกแล้วอะค่ะคุณกัน มันเหนื่อยมากๆแล้ว แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณโตมากพอแล้วที่จะชัดเจนหรือว่าจะจริงจังกับใครสักคนหนึ่งหรือว่าจะไม่เอาอะไรเลยนะคะ ประมาณนั้นเนาะแนวโน้มความสัมพันธ์บอกไปแล้วนะตั้งแต่เริ่มต้นเลย ดังนั้นแล้วเนี่ยมาดูไพ่แนะนำนะคะว่าไพ่แนะนำอะไรคุณบ้าง ในช่วงจังหวะนี้ให้คุณเป็นตัวเองแบบเต็มที่เลยค่ะคุณกันนะคะ หาโอกาสพูดหาโอกาสคุยกับเขาให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ หาตรงกลางกันในความสัมพันธ์นี้นะคะ ใช้เซนส์นำทางก็ได้ในช่วงจังหวะนี้เพราะว่าไพ่ The Hermit เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็จะมากับไพ่6ถ้วยแล้วก็ไพ่อะไรนะอัศวินถือถ้วยเนาะไพ่บอกว่าให้นึกถึงความสัมพันธ์ครั้งก่อน ความทรงจำครั้งก่อนว่าจริงๆแล้วอ่ะคุณรู้สึกยังไงกับเขากันแน่ คุณรู้สึกผูกพันกับเขาคนนี้ในแบบไหน แล้วจริงๆแล้วอ่ะคุณต้องการเขาไหม คุณอยากเดินไปข้างหน้ากับเขาไหม ถ้าเกิดว่าความรู้สึกคุณถามตัวเองแล้วมันยังใช่ มันยังเป็นเขา ในอะไรตรงเนี้ยมันก็ยังสามารถที่จะเดินไปด้วยกันได้อยู่ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนได้ แต่ด้วยจังหวะด้วยเวลาด้วยอะไรต่างๆนานา มันอาจจะต้องใช้ระยะเวลาสักนิดนึงในการพิสูจน์ความรักความสัมพันธ์นะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่อยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนเนาะก็อย่าลืมมองนะในความสัมพันธ์ในอดีตตอนที่เรายังเป็นเพื่อนกัน ในตอนที่เรายังเป็นคนรู้จักกันหรืออะไรพวกนี้ที่เราเริ่มจะกุ๊กกิ๊กกันนะในตอนนั้นนะอุ้มรู้สึกว่าคุณทั้งคู่มีความสุขมากๆเลยในความสัมพันธ์นี้ อย่าลืมความรู้สึกในตอนนั้นด้วยนะคะ ถ้าคุณทั้งคู่นั้นจะเดินไปด้วยกันข้างหน้านะ ประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่อยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนนะ ถ้าเกิดใครก็ตามอยากได้อะไรก็ตามที่ชัดเจนเป็นตัวเองมากกว่านี้สามารถสแกน QR Code นะทักไลน์มาดูดวงกับอุ้มได้เลยใครรีบใครด่วนก็บอกอุ้มได้นะคะ เดี๋ยวอุ้มจะรีบจัดคิวแบบด่วนๆให้เลยนะคะทุกคนยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกับอุ้มบ้างนะแม่นไม่แม่นหรืออะไรยังไงก็กดไลค์นะคะกดติดตามอุ้มให้ครบทุกช่องทางด้วยนะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่สถานะของคนที่มีคู่ค่ะ ขอโทษนะห้องเนี้ยอุ้มชอบถวายดอกไม้สดกับ <laughs> ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ดังนั้นเนี่ยจะมีแมงหวี่มาบ่อยนิดนึงนะ อาจจะมีแบบบินในกล้องบ้างนิดหน่อยนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ที่มีคู่นะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ ในเดือนตุลาคมนี้เนาะในเรื่องของความสัมพันธ์นั้น อุ้มคิดว่าคุณจะมีโอกาสได้อยู่ด้วยกันมากขึ้นนะ มีการปรับมีการเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะคะว่าต่างฝ่ายต่างต้องการอะไรแบบไหนยังไงกันนะคะคุณในช่วงของเดือนตุลาคมหรือก่อนหน้านี้ค่ะคุณกันมันอาจจะมีจังหวะที่ทำให้คุณทั้งคู่นั้นได้พูดกันมากขึ้นได้แสดงออกในเรื่องของความรู้สึกนึกคิดกันมากขึ้นนะคะว่าจริงๆแล้วเรารู้สึกยังไงอะไรแบบไหนยังไงกันแน่ค่ะคุณกันแต่เท่าที่อุ้มมองระหว่างคุณกับคู่ของคุณแล้วนั้นมันเหมือนมีการทะเลาะกันก็จริงเนาะแต่ว่ามันไม่ได้เป็นฟีลแบบทะเลาะเพื่อที่จะแยกกันทะเลาะกันเพื่อที่จะไปหาคนใหม่หรืออะไรแบบนั้นนะคะคุณกันในช่วงจังหวะนี้เนี่ยมันจะเป็นการทะเลาะเพื่อปรับที่จะเข้าหากันนะคะปรับเพื่อให้ความสัมพันธ์ตรงนี้เป็นความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นดังนั้นแล้วเนี่ยในเดือนเดือนนี้นั้น คุณไม่ต้องห่วงนะไม่ว่าจะพบเจอหรืออะไรไงเข้ามาในเดือนนี้มีไพ่ The Star เกิดขึ้น The Star แปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะคุณกันแล้วก็เขาเข้ามายื่นมือช่วยเหลือคุณในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นี้ให้เขาเรียกอะไรนะให้กลมกล่อมมากขึ้นให้สามารถที่จะเดินไปข้างหน้าด้วยกันได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะคุณกันในเดือนเดือนนี้ถ้าเกิดว่าใครโกรธหรืออะไรไงกันอยู่ใครก็ตามที่มีอีโก้เยอะมันจะมีคำขอโทษเข้ามาด้วยนะคะคุณกันแล้วมันจะมีการปรับปรุงแก้ไขสถานการณ์ทุกสิ่งอย่างเลยอะค่ะคุณกันแล้วก็มันจะเป็นสถานการณ์ในช่วงนี้ก็คือมันจะเห็นเด่นชัดเจนมากขึ้นว่าอีกฝ่ายหนึ่งอะเป็นคนยังไงต้องการอะไรแบบไหนและเราเองอะเรารักเขาไหมเราต้องการเขามากพอหรือเปล่านะคะในเดือนเดือนนี้มันจะเป็นการพิสูจน์อะไรหลายๆอย่างเลยนะคะคุณกันอีกอย่างนึงเนี่ยในเดือนนี้มันจะจัดการในเรื่องของ balance ความรู้สึกการเอาใจใส่การดูแลกันด้วยนะก็คือมันจะเป็นการแบบ reset เดือนของการ reset ทุกอย่างทั้งหมดเลยค่ะคุณกันโดยสรุปได้ว่าในเดือนนี้ไม่ต้องห่วงความสัมพันธ์เนี้ยยังเดินไปข้างหน้าด้วยกันได้ไม่ว่าใครจะมีปัญหาหรืออะไรไงเข้ามาก็ตามนะคะมันจะมีการเคลียร์กับปัญหาเก่าๆที่เข้ามาแล้วก็ปรับจูนให้คุณทั้งคู่นั้นสามารถเดินไปด้วยกันได้แล้วก็มีความสุขในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะจะมีความแสดงออกในเรื่องของความรักความรู้สึกกันมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ดูแลกันมากยิ่งขึ้นเป็นอย่างดีนะคะคุณกันอาจจะมีบางส่วนที่อาจจะเคลียร์ได้ไม่หมดนะคะมีความ เขาเรียกนะมีความเครียดมีความน้อยใจมีความนอยอะไรบางอย่างที่มันสะสมบ้างแต่คราวนี้เนี่ยเท่าที่อุ้มมองโดยรวมแล้วนั้นมันไปได้อะในเรื่องของความสัมพันธ์มันเคลียร์กันได้แล้วมันก็สามารถที่จะมีความสุขกันได้จริงๆนะคะในความสัมพันธ์ตรงนี้เนาะโอเคค่ะคุณกันก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์นี้เนี่ยคือจะบอกเลยว่ามันหลายฮึบมากๆเลยที่จะมาถึงตรงนี้ได้มันเป็นไพ่สถานการณ์ที่มันไม่ได้เดี๋ยวคบเดี๋ยวเลิกนะมันเป็นไพ่ที่ เดี๋ยวแยกกันไปดีกว่า ไปอยู่กับตัวเองดีกว่าสักพักหนึ่งมันเหมือนจิตใต้สำนึกหรืออะไรก็ดีอะมันเหมือนมันยังต้องการกันและกันตลอดเวลาสุดท้ายแล้วนั้นก็นำพาให้คุณทั้งคู่นั้นได้กลับมาอยู่ใกล้ๆกันนะคะคุณกันเมื่อได้กลับมาอยู่ใกล้ๆกันได้กลับมาดูแลกันปุ๊บนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ตรงนี้มันเหมือนเป็นการเขาเรียกอะไรอะคะคุณกันทุกครั้งที่กลับมาหากันทุกครั้งที่คุณได้กอดกันนั้นมันเป็นความรู้สึกที่แสนพิเศษมากๆเลยมันไม่มีใครที่ทำให้เราเองรู้สึกพิเศษรู้สึกผูกพันหรืออะไรยังไงได้เท่ากับคนคนนี้แต่ปัญหาหรือการปรับตัวหรืออะไรยังไงที่ผ่านๆมามันก็หนักหนาพอสมควรเหมือนกันนะคะแต่ในตอนนี้ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลอะไรนะในความสัมพันธ์เนี่ยอย่างที่บอกมันเดินไปด้วยกันได้ชาวราศีกันย์ลัคนากันน่ะถามว่าคุณรักเขาไหมเป็นไพ่สองถ้วยคุณเองคุณก็รักเขานะแล้วตัวคุณเองคุณก็มั่นคงในตัวเขามากๆคุณอยากที่จะมีเขาแล้วก็อยากมีความสัมพันธ์ที่ดีชัดเจนแล้วก็จริงจังแต่ในขณะเดียวกันน่ะบางทีอะคุณเองก็กลัวเหมือนกันว่าการที่คุณ จริงจังกับเขามากเกินไปมันจะมากเกินไปไหมหรือการกระทำแบบนี้ของคุณมันควรที่จะทำกับเขาคนนี้หรือเปล่าอะไรแบบนั้น สำหรับเขาคนนี้ค่ะคุณกันเขามองว่าตัวคุณเองนั้นเหมือนเป็นโลกทั้งใบของตัวเขาอะนะคะคุณกันนะแล้วตัวเขาเองไม่ว่าอะไรยังไงจะเกิดขึ้นเขาก็เก็บคุณเอาไว้ในใจอย่างงี้แล้วเขาเองอะเขาก็อยากเดินหน้าเริ่มต้นใหม่ไปกับคุณนะคะแต่ว่าการเริ่มต้นใหม่เดินไปด้วยกันตรงนี้นั้นเขาเองอะเขาก็อยากจัดการ balance ความรู้สึก balance ความสัมพันธ์ให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้เช่นเดียวกันเนาะเพราะว่าในความสัมพันธ์เนี้ยที่ผ่านมาอะค่ะคุณกันเหมือนตัวเขาอยากบอกว่าเหมือนมีอะไรยังไงก็ตามเหมือนเขาก็ต้อง โกรธเองก็ต้องหายเองเนาะเจออะไรยังไงเข้ามาก็ต้องจัดการด้วยตัวเองทั้งนั้นเลยค่ะคุณกันบางทีอะเขาก็รู้สึกแบบเออทำไมนะอะไรอย่างงี้เหมือนกันนะคะรู้สึกตัวเองไม่ค่อยมีค่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สักเท่าไรอะนะคะคุณกันไพ่เขาที่ขึ้นมาก็อยู่ในจุดที่ประมาณว่าเขาเปิดโอกาสให้กับตัวคุณนะแต่ว่ามันจะเป็นในสถานะแบบเป็นแฟนนี่แหละแต่ก็เป็นเหมือนเพื่อนแล้วค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆดูใจกันไปค่อยๆเปิด ใจให้คุณไปเรื่อยๆถามว่าเขาคิดจะไปมองใครหรือโฟกัสที่ใครไหมก็ไม่ขนาดนั้นนะคะเขาเองอะเขาเลือกที่จะโฟกัสที่คุณเหมือนตัวเขาได้เลือกคุณแล้วและเขาเองเขาก็อยากมีอนาคตกับตัวคุณแต่ในขณะเดียวกันน่ะเขาก็กลัวความเจ็บความเศร้าความเสียใจในอนาคตที่จะเกิดขึ้นเขาไม่รู้มันจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมหรือว่ามันจะเป็นยังไงต่อเขาอยากที่จะมีความสุขกับคุณไปแบบนี้เรื่อยๆอะค่ะคุณกันประมาณนั้นในตอนนี้แอบเผื่อใจนิดหนึ่งแต่ความรู้สึกจริงๆแล้วนั้นคือคุณน่ะยังไงๆคุณก็คือโลกทั้งใบของตัวเขานะคะโอเค ไพ่อยากจะแนะนำอะไรคุณกันย์เพิ่มเติมบ้างไหมในความสัมพันธ์นี้ The Judgment นะคะคุณกันย์คุณจำได้ไหมสมัยก่อนตอนที่คุณทั้งคู่อยู่ด้วยกันนั้น มันมีความสุขกันยังไง ตอนที่จีบกันนะคะคุณได้รัก คุณได้ทุ่มเทให้กันและกันขนาดไหนนะคะ อย่าลืมไปเขาเรียกอะไรนะไปสานต่อความสัมพันธ์ ความรู้สึกตรงนั้นด้วยนะ เพื่อให้ความสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่ผลิบานมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะคุณกันย์ แล้วก็จะเป็นไพ่5ถ้วยเนาะอะไรบางอย่างที่มันเป็นเรื่องเก่าๆอะไรบางอย่างที่มันจบไปแล้วก็ปล่อยให้มันจบไปนะคะคุณกันย์ยึดติดกับอดีตหรือเรื่องอะไรบางอย่างตรงนั้นน่ะมันอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรกับพวกคุณทั้งคู่ก็ได้ ดังนั้นเนี่ยเอาใหม่เริ่มต้นใหม่ก่อนหน้านี้จะเกิดอะไรขึ้นจะมีใครเข้ามาหรืออะไรไงทิ้งมันไปให้หมดตอนนี้โฟกัสที่กันและกันโฟกัสที่ความสุขของคุณทั้งคู่ตอนนี้ถ้าเกิดว่าคุณทั้งคู่นั้นกลับมาหากันมาเลือกกันแล้วก็กรุณาเขาเรียกเลยนะโฟกัสที่ความสุขโฟกัสที่ปัจจุบันแล้วเรื่องราวในอนาคตมันจะเป็นเรื่องราวที่ดีสำหรับคุณทั้งคู่เองค่ะทุกคนเนาะอีกอย่างหนึ่งตอนแรกที่คุณรักกันมันเป็นความรักที่ดีและมีความสุขมากๆจำความรู้สึกตรงนั้นได้ไหมอย่าลืมแสดงออกทางตรงนั้นให้กันและกันด้วยนะคะ ไพ่เขาที่ขึ้นมาลืมบอกเนาะอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำคุณกรกฎคุณมีนคุณพิจิกหรืออาจจะเป็นคุณ เมถุนตุลกุมก็ได้นะคะประมาณนี้เนาะถ้าเกิดใครอยากได้อะไรก็ตามที่ชัดเจนและเป็นตัวเองมากกว่านี้เช่นเคยนะคะสแกน QR Code นะคะทักมาจองคิวดูดวงกับอุ้มได้เนาะใครรีบใครด่วนก็สามารถที่จะบอกอุ้มได้เลยเดี๋ยวอุ้มจะรีบจัดคิวเร็วๆให้นะคะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันด้วยนะทุกคอมเมนต์เป็นกำลังใจที่ดีกับแม่หมอคนนี้กดไลค์กดติดตามให้ครบทุกๆช่องทางของอุ้มเลยนะคะวันนี้ไปแล้วนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ